ไม่กำลัง
แหลม มันเป็นอย่างนี้ออกมา
อืมสัญญาณเป็นอะไรอีกวะเดี๋ยวนะ
มันเป็นตัววีออกมาย่า ถ้าคน
แล้วมันถ้าอีกแบบหนึ่งจะเป็นยังไง
มันจะเป็นกลม
ไม่แต่ถ้าพนันกันน่ะฉันต้องได้พนันวันแรกฉันพูดเลย
ๆตอนนี้แม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่มีหรอก ดู
โอเคค่ะ
ฉันน่ะเหมือนเหมือน
แป๊บนึงเราคุณผู้ชายคุณผู้ชายไม่ออกมาเลยคุณผู้ชาย
หารู้ไหม
อ้าวได้แล้วไลฟ์สด
แป๊บนึงคุณผู้ชายห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ คุณพ่อห้องน้ำก่อน
วันนี้ฉันได้ออกมาจากรูแขกรับเชิญใช่ไหม
<laughs>
เลิศ
แต่ละทำตัวพิธีกร
ขุ่นแม่ครับไลฟ์สดอยู่นะครับวันนี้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 มีอะไรพิเศษ
เอาไลฟ์สด
นี่
วันนี้ มีสามีมาออกทีวีด้วย
นี่ปลื้มปริ่มตรงนี้
วันนี้เป็นแขกรับเชิญนะทรีตฉันเป็นแขกรับเชิญด้วย
นะ
แต่จำนวนสคริปต์เท่าเดิม
<laughs> ต้องจำต้องต้องจำเท่าเดิม
จะคิดว่า
ไม่เอาวันนี้จะวันนี้จะไม่ถือ
นะ
เอาคุณพ่อเชิญค่ะ
เพลง
ว้าวก็บอกมาแล้วค่ะ
ชุดมันยาวค่ะเดี๋ยวชมยอดนะคะ
ดึงนะ นะ มีแฟนๆบอกว่าชอบพี่ชมมากค่ะ นะ
อืมแต่แฟนๆฝั่งหนูบอกว่าชอบชอบผัวพี่ชม
ไลฟ์ครับ
หนึ่งสอง
มากค่ะ
<laughs> แบบว่าบอดี้การ์ดส่วนตัวหล่อมากคือฮามากที่เมืองคาน
นี่อันนี้ส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ฝั่งเก้งกวาง
นะ
อ๋อโอเค
ชอบผัวพี่ชมมากค่ะ
นึกว่าส่วนตัวส่วนตัวไม่เอานะคะ
พอไหมคะน้องยอด
อุ้ย ไม่กล้าตบตีว่าพี่กอพี่
เดี๋ยวนะอีก
ในไลฟ์บอกว่าพ่อมา
เล็กซี่เลย
หนึ่งสองสาม
ด้วย
พี่นัทบอกได้หนึ่งหนึ่งสองโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวเตรียมเข้าประตูนะครับ
ค่ะค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องตามติดชีวิตตามติดขุ่นพ่อฮะ
เดี๋ยวคนหนึ่งอยู่ข้างนี้คนหนึ่งอยู่ข้างนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวเราเปิดรายการก่อนเบรกแรกเรา
อุ๊ยตาอันนี้ท้อง
ไม่ได้ขี้
<laughs> ขนาดนี้ฮะ
มันแบบสามเดือน นี่ไม่ใช่ลูก นี่เป็นขี้ โอเคนะ
อ๋อแต่ปริแต่ขนาดท้องเอาให้เท่ากันกับคนท้อง
ใหญ่กว่าอีก
นะ
แดกหินเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อืมอืมอืมนี่
แม่อะไรอย่างเงี้ย
กำลังรีวิว
มาก็แบบแหม ทำไม พอจะท้องคนเดียวเหรอชมพู่อย่างเงี้ย
รีวิวกันบ้างนะครับ
มาก็แบบคือ
อ่า
จะไม่อิจฉาได้ไง คนท้องห้าเดือน เหมือนฉันกินข้าวแค่สองจาน
อ่ะแฟนคลับพี่หน่องเจี๊ยบพี่หน่องเจี๊ยบมีคนถามหาพี่หน่องเจี๊ยบ
เออบอก แล้วไงไปแต่งหน้าแต่งตัวเดินพรมแดงบางครั้งติดกันสิลูกคุณพ่ออิจฉาไหมอ่ะก็เวอร์อะไรกันไป
เอ อ อันนี้คุณแม่ คุณแม่อันนี้คุณแม่มา
ทำไมต้องเดินพรมแดงให้ชมเอ้ยปูพรมแดงให้ชมพู่คนเดียว
คุณแม่มา พร้อมคือพร้อมนอนพร้อมนอนใช่ไหมฮะ
มันรอด
พร้อมเดี๋ยวเอาออกมาแล้วหนุนนอน
นอน
อะไรอะไรอย่างเงี้ยคะใครมานะ
อ่า
อ่าอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มาเปิดโต๊ะบอกคุณน็อตคุณพี่ดาราไปซื้อ
คุณคุณแม่ลองลองเดินพรมแดงไหมครับ
คุณน็อต เออเติ้งมายืนคู่กันอ่าแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะลองเดินพรมแดง อืมนี่ นี่มีคนถามว่าขุ่นแม่มากี่เดือนละกี่เดือนแล้วคะ
หกค่ะ
หกใช่ไหมฮะ
ค่ะ อีกประมาณสองเดือนก็
โอเค ได้ใช่
แม่โพภาพอ่าพี่น็อตลงไอจีแม่โพภาพพี่น็อตลงไอจีอะไรอย่างเงี้ย
เชียงเชียงเชียง
พอพูดตรงนี้เสร็จสองคนนี้ก็ต้องแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ท้องก็ได้กด ไอเนี้ยทิ้งไปแล้วก็บอกว่า
มีคนชมมีแต่คนชมคุณพ่อหล่อมากครับ
แค่เริ่มนะบอกเดี๋ยวแค่เริ่มเดี๋ยว เบรกหน้าหวานกว่านี้อีก แล้วก็ปิด
<laughs>
เอาเอาตรงนี้ก่อน
หมดแล้วล่ะ
เตรียมแล้ว
เออ
ท้องแรกกันเลยเล็ก
เออ
อ่า
นี่เราใส่
ท้องสาวเมื่อตอนอายุหกสิบสาม
นี่เราใส่ท้องนะแต่ว่าใครส่งหลังโต๊ะ
ไม่ไม่ก็แค่คือยืนคุยกันแล้วก็เดี๋ยวก็เอาออก
ฝั่ง
ต้น
เออ
ไม่นั่นต้องกดลง
จะส่งฝั่งไหน
คือแบบว่าเอาไปไว้อย่างนั้น
อ๋อไป
ต้องให้มันล่างล่าง
ก็ถ้าแบบบาง position มัน
ท้องขึ้นมาจะสูงเกินไป
ท้องอืดท้องเฟ้อ
เนี่ยจะอ้วกออกมาแล้วอ่ะยังจะไม่ได้เรียกข้อเรียกว่าอ้วกออกมา
อ้วกนะ ในขณะที่ ขุ่นแม่ตัวจริง
แล้วใครส่ง
ยังกรีดกลาย
ไหนโจ้
เช็คความเรียบร้อย
เช็คความแน่นอน
แหวนไม่ครบสิบนิ้ว
โจ้คะให้อันนี้พี่ต้นส่งให้พี่แมนก่อนแล้วแล้วโจ้ส่ง
ได้ข่าวว่า เด่นเด่นไม่เด่นไม่แพ้ท้องก็แหวนก็แหวนสร้อยนี่แหละในงาน
คนละฝั่งอ่ะโอเค
อ่า
พร้อม
โอเคนะครับ อืม อ่า
เด่นอยู่คนเดียว
เราเดินมาตรงนี้เลยสุดแค่ตรงนี้นะ
แค่ปลายเสา
ใช่ครับ พี่น็อตพี่น็อตอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
นี่ค่ะ standby ค่ะ
เดี๋ยวเราสามคนก่อนใช่ป่ะ
ใช่พี่ ก็คือชมพู่หันมาก่อนแล้วก็ตามด้วยกะละแมแล้วก็ตามด้วยพี่ม้าอันนี้จะเปลี่ยนบล็อก
ไว้เขาเรียกชื่อพี่แล้วพี่ก็ออกมานะคะ
อ่า
เรียกไงเรียกพี่เบคแฮมมาฮะ
พี่น็อตตอนออกมาพี่น็อตยืนโพสให้ผมแป๊บนึงนะครับ ซ้อมซ้อมโพสซ้อมโพส ผมพูดสอนแล้ว ชมพู่ครับตอน พอชมพู่เปิดตัวพี่น็อตใช่ไหมชมพู่ขยับออกนิดนึงนะเผื่อให้กล้องเขาจับนะ พร้อมครับ
อ่า เดี๋ยวแฟนๆรอติดตามชม ในรายการนะครับเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายแล้วบ๊ายบาย
เข้าด้านซ้าย